พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Aprilia ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ RS 660 รถซุปเปอร์สปอร์ตเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 660 ซีซี ปี 2021 ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา แต่เดิมนั้น Aprilia ตั้งใจจะเปิดตัวตั้งแต่เดือนพฤษภาคมครับ แต่ว่าติดปัญหาโควิด -19 จึงต้องมีการเลื่อนการเปิดตัวมาเป็นช่วงเวลานี้ โดยเปิดราคาค่าตัวอยู่ที่ 11,050 ยูโร คิดเป็นเงินไทย 406,500 บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน 1 ยูโรต่อ 36 บาท 70 สตางค์ ส่วนราคาที่อังกฤษนั้น 10,149 ปอนด์ คิดเป็นเงินไทย 412,916 บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน 1 ปอนด์ต่อ 40 บาท 60 สตางค์ครับ นับเป็นการเปิดราคาที่เหนือความคาดหมายเป็นอย่างยิ่ง ก่อนหน้านี้สื่อมวลชนในอเมริกาในยุโรปได้มีการคาดหมายเรื่องของราคาว่าอยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท แต่สุดท้ายราคาที่ออกมานั้นพุ่งทะลุเกินกว่า 400,000 บาทขึ้นมาเล็กน้อย โดยราคานี้นะครับมันจะอยู่ตรงกลาง ระหว่าง Sport Touring 650 cc กับ Super Sport 600 cc ในยุโรป ถ้าดูจากการวางตำแหน่งของราคาแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับกับราคานี้ในยุโรปหรือว่าในอเมริกา ถ้าหากว่า Aprilia มีการนำเจ้า RS 660 เข้าสู่ตลาดเมืองไทยในแบบ CBU ราคาของมันนั้นจะพุ่งขึ้นไปเกินกว่า 700,000 บาท อาจจะมากกว่า 800,000 บาทก็เป็นได้ ต้องบอกเลยครับว่าราคาตรงนี้ไม่สามารถแจ้งเกิดในเมืองไทยได้อย่างแน่นอน เพราะว่าราคาของมันนั้นจะไปใกล้เคียงกับซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซีของค่ายอื่น ผมเคยบอกไปแล้วครับว่าถ้า Aprilia นั้นยังคงนำเข้าแบบ CBU ราคาของมันจะกระโดดครับ ไม่สามารถทำตลาดในเมืองไทยได้ เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าหากว่า Aprilia ต้องการแจ้งเกิดในเมืองไทยอย่างเต็มรูปแบบ ต้องมีการหาโรงงานประกอบ มีการนำเข้าแบบ CKD หรืออาจจะมีโรงงานที่ประกอบเป็นของตัวเอง จึงจะสามารถทำราคาลงมาแข่งขันกับค่ายอื่นๆได้ แม้ว่า RS 660 นั้นจะจัดหนักจัดเต็ม เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 8 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ เพลาข้อเหวี่ยง 270 องศา ปริมาตรจริงอยู่ที่ 659 ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด 13.5 ต่อ 1 ให้พลังแรงม้าที่สูงถึง 99.88 แรงม้าที่ 1,500 รอบต่อนาที ถ้าปัดขึ้นก็คือ 100 แรงม้านั่นเองครับ แรงบิดสูงสุดทำได้ 67 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาที ชุดเรือนไมล์แบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นใช้กล่อง IMU แบบ 6 แกน จัดเต็มครับ มาพร้อมกับระบบ APRC System ซึ่งก็หมายถึง Aprilia Performance Light Control ควบคุมการทำงาน Traction Control Wheelie Control Cornering Brake ABS 3 ระดับ Quick Shifter บวกลบ Cruise Control Engine Brake Control รวมถึง 5 Riding Mode ครับ ประกอบไปด้วยโหมด Street 3 โหมดด้วยกัน และก็โหมด Track อีก 2 โหมดครับ น้ำหนักรถอยู่ที่ 169 กิโลกรัม ถ้ารวมน้ำมันเชื้อเพลิง 183 กิโลกรัม ก็ถือว่าเบาทีเดียวครับ เบากว่าทุกค่ายในแบบซุปเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี 4 สูบเรียง โครงตัวถังและสวิงอาร์มทำจากอลูมิเนียม สเตอร์หน้าหลัง 17 และ 43 ฟัน โช้คอัพหน้าของคายาบ้า upside down 41 มิลลิเมตร ปรับได้ทุกจุด โช้คอัพหลังเดียว ปรับได้ทุกจุดเช่นกัน ดิสเบรกหน้าคู่ของ Brembo M4 แบบ Radial Mount 4 ลูกสูบต่อข้าง ขนาดจาน 320 มิลลิเมตร ขนาดลูกสูบ 32 มิลลิเมตร ABS แบบ Cornering ของ Bosch ดิสเบรกหลังเดียวของ Brembo เช่นกันครับ 2 ลูกสูบ ขนาดจาน 220 มิลลิเมตร ลูกสูบขนาด 34 มิลลิเมตร และ ABS แบบ Cornering ท่อไอเสียของ Akrapovic ซุกใต้เครื่องยนต์ได้อย่างแนบเนียนทีเดียว ให้ความโดดเด่นและสวยงาม ช่วงท้ายดูปราดเปรียวเพรียวบาง ชุดไฟ LED รอบคันนะครับ ไฟหน้า LED ข้างละ 3 ดวงบวก 1 พร้อมไฟ DRL Daytime Running Light ต้องบอกเลยครับว่าสเปคของ RS 660 นั้นจัดหนักจัดเต็มทีเดียว เทียบเท่ากับ Super Sport 600 cc ของค่ายญี่ปุ่น เพียงแต่ว่ามันมี 2 ลูกสูบ แรงม้าอาจจะน้อยกว่าเพียงแค่ 99.88 หรือ 100 แรงม้า แต่ว่าค่ายญี่ปุ่นนั้นที่เป็นแบบ 4 สูบเรียง ขั้นต่ำก็ 118 แรงม้า อย่างสูงสุดก็คือ 130 แรงม้า เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความเร็วความแรงแล้ว ไม่อาจเทียบเคียงได้กับ YZF R6 ZX6R หรือ CBR 600 RR แต่ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีแล้ว ถือว่าใกล้เคียงกันครับ ไม่แตกต่างกัน และบางอย่างก็เหนือกว่าด้วย โดยเฉพาะกล่อง IMU แบบ 6 แกนนั้นถือว่าทุกอย่างนั้นเท่าที่มีในมอเตอร์ไซค์ขนาดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ น่าเสียดายที่ Aprilia ในเมืองไทยนั้นทำตลาดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ให้ตัวสินค้าเดินด้วยตัวเอง อีกทั้งยังไม่มีแผนในการเปิดโรงงานผลิตประกอบในเมืองไทย ดังนั้นราคาค่าตัวของมันจะแพงแบบสุดกู่ทีเดียวครับ ถ้ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย 700,000 กว่าถึง 800,000 กว่าเนี่ยได้เห็นแน่ๆครับกับตัวนี้ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าหากว่า การเปิดตัวของ RS 660 แล้วมันจะขายไม่ได้ในเมืองไทย เหมือนเช่น RSV4 ทุกรุ่นทุกแบบที่มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ก็แพงสุดเกินเอื้อมครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Aprilia ในเมืองไทยของเรานั้น เปิดตัวมาแล้ว 4 ปี เริ่มต้นนะครับที่งาน Motor Expo 2016 มียอดจอง 2 คัน Motor Expo 2017 มียอดจอง 4 คัน Motor Expo 2018 ไข่ต้ม Motor Expo 2019 ก็ไข่ต้ม สำหรับ Motor Expo 2020 ปลายปีนี้ ผลการจับจองของ Aprilia ในเมืองไทยจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ